เคยเมาเรือไหมเคย ตอนผมเริ่มตกปลาใหม่ๆ ผมลงไปครั้งแรกที่พัทยา ชื่อว่าเรือกัปตันแดงนะครับ ทุกวันนี้ไม่รู้ยังอยู่ป่ะ เป็นเรือไม้นะครับ ขนาดกลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก โอ้โห ต้องบอกอย่างนี้เลย ครั้งแรกที่ผมลงไปนะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากอ้วกแล้วก็นอนนะครับ กินน้ำได้นิดหน่อย อาหารนี่ไม่ต้องไม่ต้องพูดเลย ไม่กินเลยนะครับ กินไม่ได้เลย อ้วกแล้วก็นอน ไปลงวันเสาร์ตอนเย็นกับวันอาทิตย์ โอ้โห ขึ้นมาได้นะครับ ผมบอกกับตัวเองเลยว่าผมจะไม่ลงเรือตกปลาเด็ดขาดนะครับ ตอนนั้นนะครับ ผมพูดกับตัวเองว่าเลยผมจะไม่ลงเรือตกปลาทะเลเด็ดขาด ผมตกน้ำจืดตกบ่อพอแล้ว แต่ที่ไหนได้ผ่านไป สองสาม เดือน มีคนชวนไปไปอีกอะลองดูก็ยังเมาอีกนะครับ แต่ว่าเริ่มดีขึ้นคือยังพอกินอะไรได้บ้างแล้ว ยังพอนั่งตกปลาได้นิดหน่อยแล้วเขาบอกคนรุ่นเก่าๆนะครับเขาก็บอกว่าให้ลองไปหลาย ๆ ครั้งเดี๋ยวมันจะชินกันเอง ผมก็ไปฝึกตัวเองยังไงรู้ไหมครับ ตอนรู้ว่าใกล้ๆไปทะเลนะ ผมชอบไปนั่งตามตามท่าเรือที่มันเป็นโป๊ะอะที่มันจะเป็นคลื่นโยกเยกโยกเยกอย่างเงี้ยเออผมไปฝึกอย่างนั้นอะไปนั่งตามท่าเรือให้ร่างกายมันปรับนะครับ ครั้งที่สามผมไปลงเนี่ยเออเริ่มดีขึ้นครั้งแรกๆนะตอนลงไปแรกๆครับมันก็ยังไม่เท่าไหร่แล้วสักพักหนึ่งเมา แต่พอเมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันหายเว้ยก็คือลงไปแรกๆมันก็มีการเมาเวียนหัวเนี่ยแล้วก็นอนดมยาดมไปสักพักเฮ้ยหายเออแปลกผมว่าเอ้ยหรือว่ามันเริ่มร่างกายเราเริ่มปรับได้แล้วเออหายเว้ยวันรุ่งขึ้นสามารถตกปลาได้ตามปกติเลยเหมือนเหมือนไม่ได้เมาเรือมาได้เลยเออผมว่าเริ่มดีขึ้นแล้วพอครั้งที่สี่คราวนี้ เริ่มดีขึ้นแล้วคือเมาตอนลงไปลองเรือจอดบ้างนิดหน่อยเมาคงเคงคงเคงมึนๆหัวนิดหน่อยแล้วก็หายแต่ทุกวันนี้ไม่มีอาการอะไรเลยต่อให้คลื่นขนาดไหนก็ไม่เมานะครับ